ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับท่านเช่นเคย ในเรื่องของ การดำรงชีวิต บางทีคนเราก็ อยากจะประสบผลสำเร็จ เรียกว่าทำการทำงานอะไร ก็อยากจะประสบผลสำเร็จ ในชีวิตในหน้าที่การงานกันทั้งนั้น แต่อย่างไรก็ตามความสำเร็จสมหวัง กับความผิดหวัง เป็นเรื่องที่ เป็นธรรมดา มีได้มีเสียมีสมหวังผิดหวังนะ สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สอนให้พวกเรา ได้มีกำลังใจก็คือ การรู้จัก ในการมีหลักอิทธิบาทธรรม คุณเครื่องที่ให้สำเร็จ ตามประสงค์นะ คือบางครั้งที่มันไม่สำเร็จ มันไม่สมหวังเราก็อย่าไปท้อแท้อย่าไปสิ้นหวัง ให้เอาหลักอิทธิบาทธรรมเนี่ยมาใช้ แล้วก็ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยมันใช้ได้ทุกกาลทุกสมัย เป็นอากาลิโก จะอยู่ในยุคใดสมัยใดก็ใช้ได้นะ อย่างให้มีฉันทะ มีความพอใจ มีวิริยะ มีความภาคเพียรพยายาม มีจิตตะ การที่เอาใจใส่ มีวิมังสาการรู้จักไตร่ตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณา งานทุกงานเนี่ย ถ้าหากว่าเรามี ความ ตั้งใจเนี่ยมีฉันทะเนี่ยไม่ว่าจะงานน้อยงานใหญ่ งานหนักงานเบาเนี่ยถ้าเรามีฉันทะกับมันแล้วเนี่ย งานมันขับเคลื่อนไปได้ เนี่ย ต้องทำใจให้ยอมรับในเรื่องของภารกิจการงานให้ได้ แล้วให้ทำใจไว้ว่า งานทุกงานเนี่ย มันมีความยาก เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีอะไรเป็นเรื่องง่าย เนี่ยถ้าไปประสบ ปัญหาในเรื่องหนักๆของงาน ก็ให้ทำความพอใจให้มัน อยู่กับมันให้ได้ มีวิริยะ เมื่อมีความ พึงพอใจแล้วต้องมีความภาคเพียรพยายามทำไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จ วันหน้าก็เอาพยายามต่อไป ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย อย่างที่เขาบอกว่า ท้อได้ แต่อย่าไปถอยเนี่ยล่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกันเป็นกำลังใจเหมือนกันเนี่ยบางทีเนี่ยเราทำการทำงาน มันมีคนทุกคนเนี่ย มันมีความท้อเป็นเรื่องธรรมดาท้อแท้เนี่ย แต่ว่าอย่าท้อถอยอย่าถอยสู้มันต่อไป เรียกว่า ทำหน้าที่ไปเรื่อยๆมีจิตตะมีความเอาใจใส่ ทำงานอะไรก็ตามแต่ต้องมุ่งมั่นต้องทุ่มเทต้องเอาใจใส่กับมัน จะเป็นงานหนักงานเบางานเล็กงานน้อยงานใหญ่งานโตอะไรต่างๆก็ตามแต่ ถ้าเราเอาใจใส่ ความสำเร็จมันก็อยู่เบื้องหน้าเรา แล้วก็เมื่อทำการทำงานทุกอย่าง ให้รู้จักในการทบทวนไตร่ตรองพินิจพิจารณาใคร่ครวญอยู่โดยสม่ำเสมอ อย่าไปทอดทุละอย่าไปทิ้ง ในภารกิจการงานที่เรามีไม่ว่าจะ ปีใหม่ปีเก่าถ้าเรามีธรรมะเหล่านี้อยู่ในจิตในใจแล้วเราก็สามารถที่จะเอาชีวิตของเราให้อยู่รอดปลอดภัยและก็มีความก้าวหน้าได้อย่างต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรม จงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลนานเทินขอเจริญพร